สวัสดีครับผมธีรภัทรพลังเกษตรกรไทยและก็ผู้ใหญ่จ้านพอดีท่านนายอำเภอเปิดโอกาสให้ร้านผู้ใหญ่จ้านและปามานูนั้นมาแก้ไขทุเรียนยืนต้นตาย แนะนำเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนักรบณ ถลางนะครับอยู่ในเมืองชุมพรแล้วก็เป็นเกษตรกรชาวสวนทุเรียนก็ปลูกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับต้องมาซ่อมแซมใหม่เพราะมันตายอยู่เรื่อยๆนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยต้นนี้คือต้นใหญ่ แต่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเขานะครับเรา ใช้ทั้งสารเคมีที่เขาว่าดีที่เขาว่า ตัวท็อปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีอาการอย่างเงี้ย นะครับพอดีไปเจอผู้ใหญ่จ้านบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ย
เปิดใจรับสักนิด
พบกับพี่พัฒคุณพัฒนะมีสารซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับมาแก้ปัญหาเรื่องโรคของทุเรียนผมก็บอกจะเชื่อได้เพราะว่าเท่าที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ จะดีครั้งแรก นะคือมาปุ๊บมันโตเขียวแล้วมันก็เหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ต้องดูระยะยาว
ครับ
นะครับอย่างวันนี้เราพามาดู6ต้นนี้นะครับซึ่งเป็นต้นโชมผมก็ได้นะปีที่แล้วมีลูกต้นละลูก2ลูก แต่พอมาหลังจากโดนฝนตกหนักๆมันมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ต้น สุดเลยนะ
ครับ
แล้วทางผู้ใหญ่จ้างกับทางคุณพัฒก็บอกว่า เรื่องนี้จิบจิบ เรื่องเล็กเลยแค่นี้
ครับ
หนักกว่านี้เจอมาแล้วครับ
ค่าดินที่พลวัตที่มันประมาณ4 กว่าๆเนี่ย
เมื่อวัด เมื่อกี้4 เป็นกรดนะเป็นกรด
เป็นกรดมันจะขึ้นมาถึง6ไว้ภายใน 3-5 วัน
เดี๋ยวทุเรียนต้อง 6.5 ใช่ไหม6ถึง 6.5 6 ขึ้นไป
6.6 ขึ้นไปเนี่ยฮะจะสมบูรณ์ท่อน้ำท่ออาหารจะถูกไหลเวียนนะครับ
ครับ ก็คือไปพัฒนาโครงสร้างของต้นทุเรียนให้เขาสามารถ
ครับ
ดูดซับอาหารธาตุได้ดีนะครับในเดียวกันเนี่ยดินซึ่งมันมีการบล็อก
ครับ
ธาตุอาหารก็จะถูกปลดปล่อยโดยใช้เนี่ยสารที่ว่าเนี่ย
ชื่อปามานูแล้วก็อุ้มแตกครับ
ปรมาณูเนี่ยนะครับกับอุ้มแตกเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็ดูสิจะได้ผลจริงอย่างที่ ว่าไว้ไหมอย่างเงี้ยอีกหน่อยต้องโค่นนะเนี่ยไปไม่รอดดูแล้วทรงพวกนี้
เดี๋ยวลองดูขอนาย
ต้องโค่น
ต้นทุเรียนที่เป็นไฟท็อปต้นเน่ารากเน่าโคนเน่าแล้วก็กำลังจะยืนต้นตายหรือต้นทรุดโทรมนะครับ
ใช่รู้
เราจะใช้ปามานูและอุ้มแตกนะครับ ทำการนะฮะทำการเขาเรียกฟื้นฟูและบำบัด นะฮะทั้งโครงสร้างดินและลำต้นให้มันสวยงามขึ้นอันนี้ครับขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับเราฉีดลงดินขึ้นต้น นะครับแล้วก่อนทำเนี่ยสมควรที่จะตีน้ำก่อนนะครับ โดยใช้อุ้มแตกและปามานูนะครับ ผสมกันฉีดนะครับล้างต้นล้างกิ่งล้างใบนะครับตัดวงจรเชื้อราในต้น เชื้อไฟทอปธอร่าถ้าตรงไหนเนี่ยฮะต้นให้ตัวตรงนี้ครับนะฮะถ้าตรงไหนมีเชื้อนะฮะมันจะขึ้นฟองแบบนี้
มันทำปฏิกิริยากับไฟท็อปใช่ไหม ครับ ครับ
นะครับเราเอาออกแล้วฉีดซ้ำจะไม่มีฟองเลย
เห็นไหมครับ
นี่จบละ
อืม
ทีเดียวนี่คือขั้นตอนที่ 2ขั้นตอนที่1ต้องล้างสารก่อพิษในดินตัดวงจรเชื้อราปล่อยปุ๋ยในดินปรับค่า pH ดินนี่คือจบแล้ว
ครับ อืม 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 ก็เป็นเวลา1 เดือนนะครับ หลังจากที่เราได้ทดลอง ใช้สาร ฉีดที่ต้นที่สวนที่ท่าแซะนะครับ เพื่อรักษาอาการ รากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากน้ำท่วมขังเมื่อประมาณปลายปี 64 นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ มาดูกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้นไม่ตายนะครับคราวก่อนเราได้มาถ่ายรูปไว้นะครับ ตอนนี้ก็มีใบอ่อนแตกนะครับสภาพของต้นก็ยัง ต้องบำรุงอีกสักพักหนึ่งนะครับทีนี้ก็ น่าจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้เขา มียอดใหม่ออกมาทดแทนนะครับ ส่วน ต้นไม่ตายนะครับ ไม่ตาย ต้นก็ดีขึ้น ตอนแรกใบจะสกเร็วนะครับ นี่ก็เริ่มแข็งขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังเป็นในช่วงของ การฟื้นตัวนะครับ ส่วนนี้ก็ ใบเก่าก็ร่วงนี่เป็นต้นที่2ของแถวที่2นะครับ ก็ถูก เชื้อรานะครับ ไฟทอปธอรานะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่จ้านแล้วก็ทาง คุณพัฒนะครับที่เข้ามาช่วย